อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการใช้ระหว่างคำว่า been กับคำว่า gone อ่ะ มาดูกันดีกว่า มันจะมี have been กับ have gone ไม่ยากเลย been ก็แปลว่าไปมาแล้ว เป็นอยู่คือคือไปอยู่ ไปไปมาแล้ว gone ก็แปลว่าไปใช่ไหม go went gone แปลว่าไปเหมือนกัน พี่แล้วมันใช้ต่างกันยังไง จำไว้นะ have been I have been you have been ถ้าไม่อยากใช้ have ก็ใช้ has ก็ได้นะ ไม่ว่านะ ก็แค่ถือว่าเป็น verb to have ข้างหน้า ถ้าใช้ว่า have has been เนี่ย มันหมายความว่าน้องอะได้ไปมาแล้ว แล้วกลับมาแล้ว ไปและกลับ แต่ถ้าเกิดคำว่า has gone แสดงว่าไปแต่ยังไม่กลับนะ ไม่ได้หมายความว่าเขาเขาไปเสียชีวิตนี้ไม่ใช่นะ คือแบบเขาอาจจะไปเที่ยวอยู่ตอนนั้นอะไรเงี้ย แล้วเขายังเที่ยวไม่เสร็จอย่างเงี้ย แล้วเราพูดถึงเขาก็จะบอกว่า has gone she has gone on holiday she has gone on vacation อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่จำเป็นว่าเขาต้องแบบ อืม ไป ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะอ่ะลองมาดูตัวอย่างลองมาดูตัวอย่าง นี่ไง เขาบอกว่า James is on holiday เมื่อกี้ เมื่อสไลด์คลิปที่แล้ว เราสอนคำว่าวันหยุดไป อีกหนึ่งตัวตัว V ขึ้นต้นออกเสียงว่า vacation ใช่ไหม เจมเนี่ยนะคะ เขาไปวันหยุดอยู่ ไปพักร้อนอยู่ she has gone นี่ไงคะ พี่แล้วทำไมมันเป็น she แล้วมันเป็น s แล้วมันเป็น gone อย่างเงี้ย has หนูหายไปไหน เขาย่อตัวเอง ไอตัวเนี้ยนะ ไอตัวเนี้ยเขาย่อจากคำว่า has แบบนี้ ซึ่ง you ย่อได้ไหม บางคนก็จะย่อแบบนี้ ย่อเป็น ve ก็คือ have ตัวนี้นั่นเองนะ อย่าอย่าแปลกใจ อย่าตกใจ อุ้ย อะไรวะเนี่ย has is หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ has has gone เนี่ยแสดงว่าเขายังไม่กลับมาจากอิตาลีนะคะโอเคนะคะ โอเค ต่อมา Hello I have just to the shop ฉันเนี่ย just เพิ่งจะไปช็อปมา I bought a lot of things ซื้อของมาตั้งเยอะ เพิ่งจะไปมา แสดงว่าไปมายัง ไปมาแล้ว กลับมายัง กลับมาแล้ว have been หรือ have gone have been อ่า อันนี้เขามี have have ให้ไง บอกไปแล้วว่าย่อเนี่ยเขามี been มา have มาให้แล้ว แล้วก็ใส่คำว่า been ไปเฉยๆ ต่อมาค่ะ Alice isn't here ไม่ได้อยู่ที่นี่ for a moment a moment ก็คือเข้ากับคำว่า now อะคือตอนนี้ ไม่อยู่ที่นี่ She to the shop to get a newspaper เธอเนี่ยไปช็อปไปร้านค้าเพื่อไปซื้อหนังสือพิมพ์ แสดงว่าเธอต้องไปแล้วยังไม่กลับมา has gone ค่ะ อันนี้คือ has เนาะ s ตัวนี้คือ has Tom has จุดๆ out he will back เขาจะกลับมาภายในหนึ่งชั่วโมง ประมาณหนึ่งชั่วโมง แสดงว่าทำไมเอ่ย กำลังจะกลับมา แสดงว่ายังไม่กลับมา ต้องเป็น has gone ต่อมา Are you going to the bank? จะไปธนาคารหรือเปล่า No, I already นี่ไง already แปลว่าเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าต้องไปมาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต้องไปมาแล้วค่ะ ฉันได้ไปมาแล้ว ไปมาแล้วกลับมาแล้วใช้คำว่า have been I already have been to the bank ไปมาแล้ว อ่า จบแล้วนะ นี่ ต่อมาเขาบอกว่าแบบฝึกหัดนี้ให้ทำเป็นบอกเล่าด้วย ปฏิเสธด้วยนะ ไม่ยากปฏิเสธก็แค่ใส่ not หลัง have has เองอ่ะพี่นุ่นเขียนสูตรให้อีกหนึ่งครั้ง โครงสร้าง present perfect อดีตจนถึงปัจจุบัน have has บวก verb ช่องที่ สาม อยากทำเป็นปฏิเสธ หนูก็แค่ใส่ not เข้าไป อยากทำเป็นคำถาม ยก have has มาไว้ข้างหน้า จบแล้ว ลองดูนะ มันมีคำศัพท์ตัวไหนบ้างแบบพี่ทำช่วยทำเป็นช่วยทำเป็น verb สามให้ be ค่ะ be เนาะ be ช่องหนึ่ง be is มา ช่องสอง was were ช่องสาม been นั่นเอง been แปลว่าเป็นอยู่คือ อ่ะ อีกตัวนึงก็ been เหมือนกัน แสดงว่าต้องมี been หลายที่นะ ต่อมา eat กิน eat ate eaten ใช่ปะเติม en เข้าไป happen แปลว่าเกิดขึ้น happen เติม ed have เป็นคำว่า had h a d have has had had อันนี้ก็เหมือนกัน had เหมือนกัน meet อ่ะเราทำให้แม้แม้จะใช้ไปแล้ว meet met met พบเจอเนาะ play อ่ะง่าย play เติม ed read อ่ะตรงนี้หนูดอกไว้นะ บางคนไม่รู้ read ช่องหนึ่งออกเสียงว่า read ช่องสองออกเสียงว่า read แต่มันดันเขียนเหมือนกัน ช่องสามก็ออกเสียงว่า read เหมือนกัน แต่ก็เขียนเหมือนกัน เวลาเราผัน read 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 แปลว่าอ่าน อันนี้สระ e อันนี้สระ a อันนี้สระ a read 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 อ่าน เพราะฉะนั้นช่องสามของหนูก็คือคงรูปเดิมแต่ออกเสียงว่า read นะ ต่อมา see saw seen เห็นค่ะ สุดท้ายคำว่า try ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เข้าไป try แปลว่าลองหรือพยายามใช่ป่ะ ลองดูนะอ่ะลองดูดีกว่า บอกทริคนิดนึงว่าไอ้คำว่า been เนี่ย been เนี่ยเรายังไม่เคยเรียนเรื่องนี้กันเนาะ been เนี่ยแปลว่าเป็นอยู่คือ หรือมันสามารถตามด้วย adjective ได้นะนะอ่ะปึ๊บอันนี้ตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่า where's Mark's sister oh sorry what's Mark's sister like Mark apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ sister คือน้องสาวก็ได้สมมติไป น้องสาวของ Mark เนี่ย อย่าแปลว่าชอบนะ น้องสาวของ Mark ชอบอะไร ไม่รู้ชอบอะไรเหมือนกัน จำไว้ค่ะ like มีสองความหมาย like เป็น verb กดไลค์เห็นใครหล่อๆใช่ไหมกดไลค์เลย ไลค์รัวๆเลยนะคะ <laughs> นะคะ like เป็น verb แปลว่าชอบ แต่ถ้าเกิดว่า like เป็น adjective like จะแปลว่าเหมือน ในข้อเนี้ย มันไม่ได้แปลว่าชอบ เพราะถ้าเกิดแปลแล้วมันก็ไม่ make sense อยู่ดีน้องสาวพี่สาวของมาร์คชอบอะไร อะไรคือชอบอะไร มันจะแปลว่าเหมือน คือมีลักษณะเหมือนอะไร เหมือนเป็นยังไง มีแบบเป็นยังไงนิสัยใจคอรูปร่างลักษณะอะไรเงี้ย เป็นยังไงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตนะ ไอตัวเนี้ยย่อมาจาก is is เป็นหนึ่งใน verb to be ใช่ไหม ซึ่ง verb to be ก็เป็น been เหมือนกัน been ก็ถือว่าเป็น to be เหมือนกันใช่ปะเพราะฉะนั้น is am are verb to be เนี่ยมันสามารถตามด้วย adjective ได้ ซึ่ง like ตัวเนี้ยก็คือ adjective นั่นเอง ทำหน้าที่เป็น adjective เดี๋ยวในเรื่อง adjective adverb เดี๋ยวพี่นุ่นอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนะ อันนี้ก็ฟังไปแบบเพลินๆก่อนนะคะ โอ้ยโอเค เขาบอกว่า I have no idea แปลว่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน I have never met her นี่ไง met ช่องที่สามอยู่หลังคำว่า have ก็ไม่เคยเจอ จะไปรู้ได้ยังไงว่าว่าว่าแบบนิสัยใจคอลักษณะเป็นยังไงแบบนี้ ต่อมาค่ะ Is everything going well? ทุกอย่างมัน going well ไหม well แปลว่าดี เป็นผ่านไปด้วยดีไหม Yes ใช่แล้ว We haven't had any problem. เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร so far จวบจนทุกวันนี้ จวบจนปัจจุบันนี้ เห็นไหม had ช่องที่สามอยู่หลังคำว่า have haven't had ก็ได้ บางทีเรียนเรื่อง if clause นะ มี had had อย่างนี้ยังมีเลยเนาะแบบ what is it had had นะคะ ไม่ต้องตกใจ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามค่ะ Are you hungry? หิวไหม หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง เคยฟังว่าเพลงของตองภัครมัย เออ ชื่อเพลง หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่มันร้องอย่างเงี้ยเลยนะ <laughs> มาดูกันน้องบอกร้องอะไรของป้าเขาวะ hungry แปลว่าหิว ไม่เอาอ่ะ อยากให้คำอื่น คำนี้ค่ะ ออกเสียงว่า starving S T starving starving ก็แปลว่าหิวเหมือนกัน S T A R V นะตัว V นะ พี่เขียนแล้วมันแบบแตกแตกไปนิดนึง starving หรือฝรั่งอ่ะ เวลาเขาหิวอ่ะ คนไทยจะหิวเหมือนอะไรดีอ่ะ หิวจนจะกินอะไรทั้งตัว กินอะไรดีอ่ะ กินช้างใช่ไหมคนไทยหิวเหมือนจะกินช้างได้ทั้งตัว แต่ฝรั่งอ่ะเขาหิวแล้วเขาจะเปรียบเสมือนว่าเขาจะกินม้าค่ะ เขาจะบอกว่า I could eat a horse จะกินม้าทั้งตัวแล้วแบบนี้นะคะเห็นนะหิวมาก เขาบอกว่าใช่หิว แสดงว่า much แปลว่ามาก ฉันทำไมลูก ฉันไม่ได้กินเอา I ตัวนี้ออกไปนะผิดนะ ฉันทำไมกินหรือไม่กินหิวอ่ะ ต้องไม่ได้กินใช่ปะวันนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรมากเลย ประโยคปฏิเสธค่ะ ก็ต้องเป็น I พี่ต้องขอย่อนะ have not ate eaten I have not eaten much today วันนี้ไม่ได้กินอะไรมาเลยนะหิวมาก ต่อมาจากเขาบอกว่า can you play chess นี่นะ chess เป็นกีฬาประเภทหนึ่ง มีตัวม้า ปุ๊บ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 ลูกคาดอย่างนี้ chess แปลว่าหมากรุกนะคะ เล่นไม่เป็นนะคะ เป็นอะไรก็ตามที่ใช้สมองเราจะทำไม่ได้นะคะ จะงงนะคะโอเคนะคะต่อมาอ่ะเขาบอกว่าเล่นหมากรุกเป็นไหม เขาบอกว่าเอ้ยเล่นเป็นเล่นเป็น แต่จุดจุดจุด for ages ปกติ age แปลว่าอายุ แปลว่าอายุว่า age อะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะคำว่า for ages ปุ๊บแปลว่าเป็นชาติ คือมันนานมากแล้ว คือเป็นชาติแล้วอะเออว่าเป็นชาติ I haven't met you for ages ไม่ได้เจอคุณเป็นชาติแล้วอะเออ หน้าก็ทำไมคะ หน้าก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เห็นไหมสวยขึ้นนะคะ เห็นนะคะอ่ะต่อมาไม่ได้เล่น ต้องไม่ได้เล่นเป็นชาติแล้วแหละ ก็จะเป็น I have not play อย่าลืม play เติม ed ช่องที่สามใช่ไหมอ่ะตัด play ทิ้ง เมื่อกี้ใช้อะไรไปแล้ว eaten ไหมอืม ใช้แล้วเนาะ had ก็ใช้ไปแล้ว met ก็ใช้ไปแล้ว ต่อมาจ้ะ Are you enjoy your holiday สนุกไหม holiday ของเธอสนุกไหม Yes สนุกมาก It is the best holiday มันเป็นวันพักร้อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำไม ได้เคย มีค่ะว่าเป็นเวลานาน ได้เคยมีค่ะคำว่ามีก็คือคำว่า have นั่นเอง I have had for a long time ไม่ได้มีสุขมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ่ะต่อมา ข้อที่หกค่ะ What's that book like อ่ะบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้ like อย่าแปลว่าชอบอย่างเดียวนะ like สามารถแปลว่าเหมือนก็ได้ like เป็น adjective แปลว่าเหมือน like เป็น verb แปลว่าชอบ ในข้อนี้อยู่หลัง apostrophe s ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า is ค่ะ is เป็น verb to be to be สามารถตามด้วย adjective ได้ เพราะฉะนั้นในข้อนี้แปลว่าเหมือน หนังสือเล่มนี้มันเหมือนอะไร ก็คือมันมีลักษณะเป็นอย่างไร ด้านในมีเนื้อหายังไง สนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถามแบบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อนตอบว่า I don't know ไม่รู้สิ เพราะทำไม เคยอ่านปะ ไม่เคยอ่านมาก่อนก็บอกว่าฉันไม่เคยอ่านค่ะ ก็จะเป็น I have not read it ระวังนะ read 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 เขียนเหมือนกันแต่อ่านว่า read ช่องที่สามนะ read ตัดทิ้ง โอเค ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าข้อเจ็ดละ Is Brussels Brussels เป็นเมืองหลวงของเบลเยียม an interesting place interesting มีความหมายแปลว่า น่าสนใจ จำได้ไหมที่พี่นุ่นเคยบอกไปเมื่อตะกี้นี้บอกว่า adjective มีสองแบบ มี ing ติ้งติ้งแปลว่าน่า มี ed เต้นเต้นแปลว่ารู้สึก แน่นอน Brussels มันเป็นสถานที่ สถานที่ไม่สามารถรู้สึกสนใจได้ สถานที่ต้องน่าสนใจ เพราะงั้นใช้คำว่าติ้งติ้งอย่างนี้นะคะ Brussels เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่น่าสนใจไหม เพื่อนก็บอกว่า no idea ไม่รู้สิทำไม ไม่เคยไปคำว่าไปหมายความว่าไง ไป เมื่อกี้เราเจอมาแล้ว been กับ gone ใช่ไหมใช้คำว่า been I have not been there ไม่เคยไปมาก่อนเลยอ่าต่อมาข้อที่ แปด ค่ะ I hear your car broke broke down broke down มาจากคำว่า break down ค่ะ break down ปกติ break แปลว่าแตกแปลว่าหักเนาะ แต่ break down แปลว่าพังค่ะ คือแบบมันแตกแล้วมันแบบถล่มลงมา คือมันพังอะนะ again yesterday อีกครั้งแล้วเมื่อวานเนี้ย yeah ใช่แล้ว it's the second time นี่ไง เป็นลำดับเวลา มันเป็นครั้งที่สองแล้วนะ ในเดือนเนี้ย คือตั้งแต่นู้นจนถึงเดือนเนี้ย ตั้งแต่ตอนเนี้ย ในช่วงเนี้ย พังอีกแล้ว เกิดพังอีกแล้ว คำว่าทำไม มันได้ทำไมคะ มันได้เกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ คำว่าเกิดขึ้นคือคำว่า happen ค่ะ It has happened ช่องที่สามเติม ed เข้าไป It has happened this month ต่อมาค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ Do you like caviar รู้จักไข่ปลาคาเวียร์ไหมที่มันดำๆนะ ไม่รู้อะ <laughs> ฉัน ฉันไม่รู้จัก แล้วทำไมเอ่ย ฉันไม่รู้จัก คุณชอบคาเวียร์ไหมขอโทษ คุณชอบคาเวียร์ไหมก็งง คุณชอบคาเวียร์ไหม บอกว่าฉันไม่รู้ เพราะว่าทำไม ฉันไม่เคยทำไมลูก อ่ะ ฉันไม่เคยกิน กินใช้ไปแล้วใช้ไม่ได้ have has ใช้ไปแล้ว meet play read see ยังไม่ใช้ try ยังไม่ใช้ทำไม ฉันต้องไม่เคยลองค่ะ ไม่เคย try ก็จะเป็น I have not tried เติม ed เข้าไป เป็น y เป็น I เติม ed I have not tried it ก็ไม่เคยลองนะ น่าจะแพงนะ อ่ะ หน้าต่อมา สุดท้ายแล้วเขาบอกว่า Mike was late late แปลว่าสาย แต่ Mike เนี่ยสาย again อีกครั้งในวันนี้ เพื่อนก็ถาม again มีมีเครื่องหมาย question mark มา อีกแล้วเหรอ เขาเนี่ยได้สาย every day this week ตั้งแต่นู้นจนถึงในสัปดาห์นี้ยังยังไม่หมดสัปดาห์นี้เลย เขาสาย every day เลย ทุกวันเลย แสดงว่าทำไมเอ่ย late แปลว่าสายซึ่งเป็น adjective อะไรสามารถวาง adjective ได้คะ ต้องเป็น verb to be เพราะฉะนั้นรู้เลยนี่มี be เรา be เรามี be เหลืออยู่ใช่ไหมเมื่อกี้พี่ต้องตัดไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า ถูกต้อง ก็จะเป็น he has be ไม่ได้ต้องเป็นช่องที่สามเปลี่ยนเป็นคำว่า been ค่ะ He has been late every day this week อ่า ต่อมา สิบเอ็ด ครับ Who is who is the woman by the door? ใครคือผู้หญิงที่อยู่ตรงตรงประตูตรงใกล้ๆประตูนั้นอ่ะ ก็บอกว่า I don't know จะไปรู้ไหมล่ะทำไม ไม่เคยเจอมาก่อนก็จะเป็น I have not see saw seen ใช่ไหมเติมตัว n เข้าไป I have not seen her before ไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย แบบนี้เป็นต้นนะคะ